กดปุ๊บ ปั๊บ Food Activate สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ แน่นอนคลิปนี้นะคะ แบบมาต่อๆกับคลิปนี้เลย เพราะทรายเพิ่งอัดน้อง Javelin Tower ไปนะคะ เอาเป็นว่าคลิปไหนลงก่อนก็เดี๋ยวจะแปะไว้ด้านขวาให้ละกัน อันนี้ก็เป็นคลิปที่อัดต่อจากคลิปนั้น คลิปนี้จะบอกว่าต้นนี้นะคะ ชื่ออะไรเนี่ย Ramsey Tower คืออะไรอะน่าจะหลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะคะ มันเป็นเสาที่อยู่ผูกกับเกาะต้นๆเลย ผูกกับเกาะที่เป็นลาวานะสำหรับใครที่ สร้างเสานี้สำเร็จมันก็จะช่วยให้จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดช่วยให้อะไรเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย เสาต้นนี้ ดูคำบอกใบ้นะคะ shorten growing ก็คือทำให้สคริปต์หรือว่าข้ามเวลาที่แบบรออาหารได้ 8 ชั่วโมง คือประหยัดเวลาไปเลยทั้งหมด 8 ชั่วโมงนะคะ แบบสมมุติอาหารมันสร้างทั้งหมดแบบ เท่าไหร่นะ 8 ชั่วโมงอะสมมติ อันนี้สมมุตินะ เพราะว่าตอนนี้ทรายเหลือ 1 ชั่วโมงกับอีก 43 นาทีไง คือถ้าเสาอะ ใช้ใช่ไหมตรงเนี้ยเกิด รออาหารเนี่ยอะ8 ชั่วโมง หลังจากนี้ก็คือปุ๊บทรายกดเสานะคะ มันก็คือจะมีให้ปุ่มให้กดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ พอกดปุ๊บ อาหารก็คือจะสร้างเสร็จเลยทันทีประมาณนั้นเลยนะคะนี่คือเร็วมากอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวทรายจะกดให้ดูก็คือตอนนี้ทรายเหลืออีกเนี่ย1 ชั่วโมง 43 นาที กดปุ๊บ ปั๊บ Food Activate แล้วก็มันจะขึ้น cooldown นะคะ ซึ่ง cooldown เนี่ยใช้เวลานานมาก 96 ชั่วโมงนะคะ ก็รอยาวมากแบบ 24 หาร 96 อ่ะ ก็คือจำนวนวันนะคะ คือหลายวันมาก คราวนี้อ่ะอาหารก็สร้างเสร็จเราก็เก็บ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 ได้ อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับที่ช่วงที่ Heroic Race ก็มีประโยชน์ค่ะสำหรับคนที่แบบ อยากปลูกอาหารเยอะในเวลาที่แบบ จะต้องใช้ยาวๆหน่อยอ่ะ อันนี้ก็คือช่วยให้รีบปลูกรีบเก็บแล้วก็รีบไปทำ อีเวนต์ต่อนะคะ ประมาณนั้น แต่ส่วนใหญ่ Heroic Race อะจะแนะนำว่าสร้างแบบ อาหารน้อยๆดีกว่า จะได้ไม่ต้องมากดเสา พวกเสาพวกนี้บางทีแบบทรายจะใช้ใน Heroic Race บ้าง ก็คือก็ต่อเมื่อแบบเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่ Heroic Race มาแล้ว แล้วอาหารเราอ่ะมันยังไม่สร้างเสร็จสักที แล้วแบบเราจะเริ่มเล่นอีเวนต์แต่ว่ายังมีบ้านที่แบบสร้างอยู่แบบมันยังคาอยู่หลายชั่วโมงเนี้ยก็กดเสาไปเลย อันนี้ก็จะได้ช่วยประหยัดเวลาแต่ส่วนใหญ่อะถ้าไม่ได้เล่น Heroic Race หรือว่าไม่ได้รีบขนาดนั้นทรายจะไม่ค่อยกดเสานี้นะคะ เพราะว่า บางทีก็ลืมอะไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่ได้มีเทคนิคอะไรเลยนะ แต่ว่าทรายลืม แล้วก็ รอได้อะก็คือสร้างทิ้งๆไว้อะไรเงี้ย บางทีก็รู้สึกว่า เออไม่เป็นไรหรอกกดไปก็แบบบางทีเหมือนแบบ เดี๋ยวเสามันก็ ยังไงอะมัน cooldown เยอะ ขี้เกียจกดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จริงๆก็กดได้แหละแต่ว่าก็เป็นพวกไม่มากดนะคะยกเว้นว่าเสาเนี่ยทรายจะเก็บทุกวันเลยก็คือจะไม่ลืมก็คือจะเป็น เก็บเพชร1เม็ดเนาะอันนี้เดี๋ยวแปะคลิปไว้ให้นะคะอย่างที่บอกถ้าทำแล้วพวกทองอะไรเงี้ยคือถ้าไม่มี boost อะไรแบบเยอะๆอย่างเช่น Heroic Race เนี่ยจะใช้เสานี้เพื่อ boost ทองอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีคลิปแล้วเดี๋ยวแปะด้านขวาให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเสาที่ boost ทองใช่ไหมอันนี้ก็จะ boost แต่ถ้าเป็นช่วงปกติอะเดี๋ยวนี้ทรายไม่ค่อย boost แล้วเพราะว่า จำนวนเพชรของทรายเอ้ยจำนวนทองนะคะทรายเก็บมาได้แบบ 2,000 ล้านแล้วอะใช่ทีแรกคิดว่าแบบอยากจะมีแค่100 ล้านไงแล้วก็มันไม่ได้ใช้เลยแล้วยิ่งมังกรเราเยอะอะ มันก็เลยได้มาโดยปริยายนะคะพอมังกรเยอะความรวยมันก็จะเพิ่มขึ้นเองเพราะว่ามังกรมันผลิตเยอะบวกกับพวกเสาพวกคริสตัลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บจากอีเวนต์ก็ได้เยอะเพราะว่าอาหารแบบมาจากอีเวนต์เยอะอยู่นะแบบได้บางทีก็แบบได้หลักล้านหรือว่าทำกิจกรรม clan อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าหลักๆก็คือมังกรเยอะ เงินก็จะเยอะค่ะแบบเสาพวกนี้ก็มันไม่ได้ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้วก็เสาอื่นๆก็มีอย่างเช่นเสาฮันโซมีคลิปแล้วเป็นเสาที่สคริปต์ การต่อสู้ 8 ชั่วโมง แล้วก็เสานี้ยังไม่ได้พูดถึงดามอนน่าสคริปต์พวก breeding นะคะเดี๋ยวเอาไว้มาลงคลิปแล้วกันยังไม่ได้อัดนะคะแบบเผลอกดไปแล้วก็ยังไม่ได้แบบ cooldown เสร็จก็เลยยังไม่ได้แบบมาอัดให้ดูนะคะ Speedy and Greedy รักที่สุดนะคะเสานี้แบบเป็นเสาที่ช่วยเก็บอาหารแบบเก็บทั้งหมดปึดแต่ว่ามันจะต้อง cooldown ซึ่ง cooldown ประมาณ4ชั่วโมงมันเป็นเสาที่ cooldown เร็วนะแบบน่ารักนะคะ ส่วนเสานี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะแล้วก็เสานี้ก็สร้างไม่เสร็จยังไม่ได้กดเพื่อให้แบบมังกรตัวอื่นมาสร้างต่อนะคะแบบมันสร้างยากมากช่วงเสาหลังๆก็ประมาณนี้ค่ะนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันใช้ไม่ยากอ๋อชอบข้ามเสานี้นะคะเสานี้ใช้อยู่วินสแตนจะพูดบ่อยมากสำหรับ เส้นทางการต่อสู้นะคะแล้วก็ playlist ทั้งหมดที่อยู่ในนักสู้สังเวียนมังกรนะคะมี playlist แล้วเนาะไซจะพูดถึงบ่อยมากอันนี้เป็นเสาชื่อวินสแตนนะคะสคริปต์ไม่ใช่สคริปต์ increase นะคะหรือว่าเพิ่ม damage เพิ่มพลังให้มันแบบตีแรงไปได้ 20% แล้วก็เพิ่มเลือดอะไรประมาณนี้มันจะทำให้มังกรแข็งแกร่งแล้วก็ตีชนะ มากขึ้นนะคะในลีก arena หรืออะไรทุกอย่างที่แบบเราเอาไปสู้อ่ะ ควรใช้เสานี้ก่อนแต่ว่าเสานี้ก็ cooldown นานค่ะ เหมือนจะ ไม่แน่ใจ1ชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่1ชั่วโมง1วัน24ชั่วโมงหรือเปล่าพอๆกับเสานี้เสานี้ก็ cooldown 24ชั่วโมงใช่อะไรประมาณนี้ เนี่ยชอบข้ามเสานี้แต่เสาเนี้ยทุกคนใช้บ่อยแน่ๆนะคะอันนี้มีคลิปแล้วเนาะพวกนักสู้สังเวียนมังกรอะไรแพ้ถาดอะไรนะคะนี้ซีรีส์นี้ก็เดี๋ยวจะกลับมาทำต่อนะคะแต่ว่าเสาร์นี้ยังไม่ได้มีคลิปอย่างเป็นทางการเดี๋ยวเอาไว้มาลงให้นะคะถ้าแบบอัดแล้วอะไรแบบนี้เนาะวันนี้ก็จากไปด้วยอันนี้อ่ะหาเสาไม่เจอนะคะชื่ออะไรนะ Ramsey นะคะ หรือ Ramsey เนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าออกเสียงไง แต่ทรายชอบอ่าน Ramsey อาจจะ Ramsey โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมนะคะ สร้างเสาขึ้นรูปให้ได้นะคะ แล้วก็มาใช้พวกเสาพวกนี้มันจะได้ประหยัดเวลาเนาะ อันนี้ก็มีคุณประโยชน์มากมายสำหรับการสร้างเสาได้ แต่ว่าสำหรับคนที่ ก่อนไปสำหรับคนที่แบบยังเลเวลไม่ถึงอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ไปเพิ่ม XP อะไรเงี้ยให้มันช่วยปลดล็อกฟีเจอร์อื่นๆ อย่างเช่นที่เล่นแบบบางทีก็ยังดู Dragon TV ไม่ได้ เล่นแบบพวก ฟีเจอร์บางอย่างยังซื้อของหรือว่าเสาอันนี้ยังทำไม่ได้หรือว่ายังเข้าพวก Ancient World อะไรเงี้ยไม่ได้ อันเนี้ยก็แนะนำให้ไปเพิ่ม XP ก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้มีคลิปแล้วนะคะ วิธีเพิ่ม XP ที่เยอะที่สุดมันมีวิธีอะไรบ้างเดี๋ยวแปะด้านขวาให้ ก็ลองไปดูกันค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่เลเวลเยอะแล้วอะสักประมาณ 40 รู้สึกว่า 40 ก็รอดพ้นแล้วนะ 30 30 ไม่แน่ใจ 30 ก็น่าจะรอดพ้นแล้ว 30 up ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะเริ่มสบายแล้ว อันนั้นก็จะเป็นช่วงที่จะต้องเก็บเกี่ยว เก็บผลประโยชน์ เก็บอาหาร เก็บทองให้ได้เยอะๆ เพื่อที่จะเอาไปเล่นในอีเวนต์ หรือว่าสร้างมังกร สร้างของที่อยู่อะไรเงี้ย เพิ่มขึ้นเหมือนแบบเริ่มทำให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นในเกาะนี้นะคะ ประมาณนี้อ่ะ อ๋อแล้วก็พูดอีกคลิปหนึ่งก็ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในคลิปที่เป็นตัวน้องชื่ออะไรเนี่ยชอบลืมเจเวเลมนะคะทรายพูดไปแล้วว่า เอ๊เนี่ยพี่ทรายทำไมมี 6 เกาะใช่ไหมมันเคยมีแบบคอมเมนต์มา แล้วก็เวลาที่พูดถึงเรื่องเกาะเนี้ยก็จะมีคนถามว่าทำไมมี 6 เกาะผมเห็นแค่3 เกาะหรือ 5 เกาะหรืออะไรก็แล้วแต่คือเวลาที่ปลดล็อกถึงเกาะไหนอะมันจะมองล่วงหน้าได้อีก 2 เกาะนะคะ คือทรายอะปลดล็อกถึงเกาะนี้ถูกปะมันจะบอกล่วงหน้าทำให้เราเห็นเกาะในอนาคตอีก 2 ก็คือเกาะนี้แล้วก็เกาะนี้อีก 2 อันล่วงหน้า อย่างเช่น ถ้าใครอยู่เกาะแรกเนี่ย ก็จะเห็นเกาะนี้แล้วก็ เกาะนี้นะคะ แค่นี้ แล้วก็ตัวเสาก็จะเห็นแค่ที่ผูกกับเกาะที่เห็นไว้ประมาณนี้ ถ้าทรายอยู่เกาะนี้ทรายก็จะเห็นเกาะหัวกะโหลกกับเกาะที่เป็นตัวหินตัวนี้ นะคะ ส่วนเกาะนี้เหมือนจะ น่า จะไม่ได้ว่าเกาะนี้มาก่อนหรือว่าเกาะนี้มาก่อน เอ๊ะเหมือนจะเกาะนี้มาก่อนมั่ง ถ้าอยู่หัวกะโหลกน่าจะเห็นจะไม่ได้ว่าเกาะสีขาวๆเนี่ยกับเกาะอันนี้อันไหนมาก่อนนะคะ แต่ว่าก็คือ เห็นล่วงหน้าอย่างเช่นถ้าอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะเห็นแค่เกาะลาวากับเกาะหัวกะโหลกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้ก็เห็นเกาะหัวกะโหลก รู้สึกจะเกาะนี้นะ ใช่ใช่ประมาณนั้นก็เห็นล่วงหน้า2แล้วกันเนาะโอเคค่ะไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ